รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง solution นะครับของระบบกล้องวงจรปิดนะครับหรือที่เรียกว่าตัว Mobile DVR นะครับตัว Mobile DVR เนี่ยจะเป็นการผสมผสานครับระหว่างระบบ GPS นะครับระบบ 3G นะครับแล้วก็ตัว DVR นะครับไว้บนอุปกรณ์ตัวเดียวนะครับซึ่ง solution นี้นะครับสามารถทำการติดตามนะครับในเรื่องของตัวรถนะครับแล้วก็สามารถเรียกดูภาพสดภาพด้านหลังได้นะครับเหมาะสำหรับนะครับ ติดตามรถบรรทุกนะครับรถบัสนะครับรถขนส่งต่างๆนะครับผมข้อดีของตัว Mobile DVR ก็คือ 1 ช่วยในเรื่องของการ manage นะครับการใช้งานนะครับหรือว่าการขับรถนะครับว่าถูกกฎหรือไม่นะครับแล้วก็ ยังช่วยในเรื่องของการรับทราบเหตุการณ์ต่างๆนะครับได้ทันท่วงทีในกรณีที่เกิดเหตุการณ์นะครับผมเพราะว่าตัวระบบจะส่งข้อมูลเนี่ยมาที่ส่วนกลางนะครับส่วนกลางก็จะทราบซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของ detail นะครับบนภาพนะครับผม ตัวภาพเนี่ยจะประกอบไปด้วยในเรื่องของ latitude แล้วก็ longitude นะครับเราสามารถทราบถึงตำแหน่งนะครับของตัวรถได้เลยและยังมีในเรื่องของ speed นะครับซึ่งตัว speed ตัวนี้เราสามารถกำหนดความเร็วของคนขับได้ว่าในกรณีที่เขาขับเกินความเร็วที่กำหนดให้มีการแจ้งเตือนหรือให้มีการ alert นะครับลักษณะการแจ้งเตือนเนี่ยก็จะเตือนที่ตัว Mobile DVR ก็จะมี buzzer ขึ้นมาหรือจะส่งมาที่ส่วนกลางนะครับการส่งข้อมูลที่ส่วนกลางเนี่ยจะเชื่อมต่อผ่านระบบ 3G นะครับส่วนกลางก็จะรู้เหตุการณ์ทันทีแล้วก็โทรตักเตือนนะครับกับคนขับเองนะครับผมแล้วก็อีกระบบนะครับตัวนี้เราสามารถเรียกดูภาพย้อนหลังแล้วก็แท็กดูได้ว่าเขาขับรถออกนอกเส้นทาง ที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะง่ายเรื่องของการ manage การใช้งานต่างๆนะครับ
เพิ่มเติมนะครับในระบบของ 3G Mobile DVR เองนะครับ ผู้ เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยสามารถดูรถคันที่เขาต้องการดูนะครับผ่านตัวสมาร์ทโฟน สามารถรองรับทั้งได้ทั้งAndroid แล้วก็ iOS นะครับเขาสามารถเลือกดูของรถคันไหนก็ได้นะครับอาจจะดูภาพในลักษณะของการดูภาพนะครับสามารถ snapshot เป็นภาพนิ่ง นะครับหรือว่าอัดเป็นคลิปวิดีโอของกล้องนั้นๆได้โดยสามารถแยกเลือกดูอิสระของรถแต่ละคันได้นะครับอันนี้จะมีประโยชน์มากสำหรับ คนที่จะเป็นเจ้าของกิจการนะครับ โดยในส่วนของตัว Product Mobile DVR ของ Hikvision นะครับตอนนี้เราเป็น partner กับบริษัท AIS นะครับทำการจำหน่ายตัว Mobile DVR ตัวนี้ นะครับร่วมกันนะครับโดยเป็น partner กันนะครับโดยซิมของ ที่ใช้กับ Mobile DVR ตอนนี้นะครับจะใช้ซิมเป็นซิม 2001 3G ของ AIS นะครับซึ่งซิมตัวนี้เขาจะผลิตมานะครับเฉพาะของ Mobile DVR เท่านั้นนะครับ